มาอัปเดตโคกหนองนากันอีกเหมือนเดิมนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ อ่า หนึ่งปีผ่านไปนะครับผม ที่มาปลูกไว้อ่าตรงนี้ก็จะเป็นหน่อแล้วนะครับผมเป็น อ่าแทงปีแล้ว แทงปีแล้วนะครับผม สำรวจนะครับสำรวจ หนึ่งปีผ่านไปนะครับผมโอ้ต้นตะไคร้นะครับผมตะไคร้นี่ใหญ่มากแล้วนะครับผม แต่ไม่ได้ขุดขายสักที ไม่มีเวลามานะครับพี่น้อง ตะไคร้ โอ้นกเขานะครับนกเขาบินไปแล้ว เข้ามากิน กินอะไร ตรงโบกควาย อันนี้ก็เป็นหน่อกล้วยนะครับ อันนี้เป็นตะไคร้ตะไคร้นี่โอ้ สวยนะครับตะไคร้ โอ้ยอันนี้ไก่ครับผม ซากไก่ไก่ตายนะครับผมถ่ายไม่ได้หรือเปล่าถ่ายได้หรือเปล่า สงสัยหมามากิน อันนี้เป็น ต้นต้นแคนะครับ แคสีม่วง อันนี้ก็เป็นกะเพรานะครับ สำรวจดูนะครับผม กะเพรา อันนี้จะเป็นต้น กระท่อมนะครับก็ต้นกระท่อมใหญ่แล้วนะครับผม ต้นกระท่อมนะครับเนี่ยใหญ่แล้ว ต้นกล้วยมีแต่ตะไคร้ครับที่ใหญ่ ต้นกล้วยก็พอประมาณนะครับ ปีนี้หวังว่าจะได้ออกลูกออกผล ตะไคร้ เป็นลูกเป็นผลแล้วนะครับตะไคร้ เอ้า อยู่ข้างนี้ต้นเล็กๆแต่แทงปีหมดเลย อ้าว ครับผมเป็นชุดแรกนะครับชุดแรกแล้วกล้วยนะครับผม กล้วยจะเป็นชุดแรกแล้ว นี่ครับผม โอ้ยต้นในนี้ตายนะครับผม เขาเรียกเออกระท่อมครับกระท่อมที่ตาย อันนี้เป็น ไส้ไก่นะครับผมทำเป็นไส้ไก่ ก็มีผักบุ้งนะครับอ้าวนี่ครับผม อันนี้ออกชุดแรกนะครับพี่น้องในชุดแรก หนึ่ง สองสามสี่ห้า ห้าหวีนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหวี อ้าวแทงปีแล้วนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าห้านะครับผมกำลัง แทงออกมาแล้วนะครับใบกระท่อมนะครับตายเรียบร้อยแล้วนะครับ ออกเครือแล้วนะครับผมออกเครือแล้วแทงเครือแล้ว ปียังไม่สุดก็มีนะครับอยู่ท้ายๆนี้กำลัง ออกปีออกเครือ ต้นกระท่อมก็ตายแล้ว นะครับผมออกปีออกเครือแล้ว ที่ใหญ่ๆเห็นจะเป็น แต่ตะไคร้นะครับผมเป็นแต่ตะไคร้ ที่ใหญ่ๆหน่อยนะครับผม อันนี้นานะครับผมก็เขียวแล้วนะครับหวาน หวานอ่าเรียบร้อยแล้วออกเขียวแล้ว อ้าวตัวนี้นะครับผมแทง ปีนี้ปี ได้หนึ่งปีแล้วนะครับนี่แทง เล็กนิดเดียวนะครับผม อันนี้เป็นกระท่อมนะครับ กระท่อม แล้วก็เป็นต้นกล้วยนะครับไม้ปอสานะครับ อืม เอานะครับมาพบกับบ่าวต้อยกกอกคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผมต้นกระท่อมยังอยู่นะครับต้นกระท่อม อันนี้ครับผม ออกเครือแล้ว อืมเครือไม่ใหญ่ครับผมปีแรก นี่ครับผม หวานก้าแล้วนะครับหวานก้าแล้ว เอา ข้าวเป็นข้าวหวานนะครับพี่น้อง ตรงนี้ปลาชอบขึ้นนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าฝนตกแรงๆในปลาขึ้นเป็นสิบเลยนะครับตรงนี้ปลาช่อนนะเป็นสิบปลาอย่างอื่นไม่นับนะ ตรงนี้จะเป็นโบกปลานะอืม นี่นะครับผมอัปเดตล่าสุดนะครับหนึ่งปี ผ่านไปนะครับผมพี่น้อง ครบหรือยังเนาะหนึ่งปี ก็จะประมาณนี้นะครับผม พี่น้องนะก็กำลังเริ่มเริ่มทำไร่ทำนานะครับผม ทำไร่ทำนา ฝนก็ เริ่มมาแล้วนะครับเริ่มมาแล้วอันนั้นมืดครึ้มฝนนะครับผมฝนมาแล้วฝั่งนู้นนะ ฝนมาแล้วนะครับผมแต่ว่า เอ่อ ยัง ยังไม่เข้าฤดูเท่าไหร่นะครับ ปีนี้เป็นแปดสองหนนะครับผมปีนี้เขาว่าฝนมาช้านะครับ แต่ว่ามา ก็มาหนักเลย อ่า นี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง โคกหนองนาเรา หนึ่งฝนผ่านไป สงสัยฝนจะมาแล้วนะครับ เสียงฝนมาแล้ว ไอ้ที่ตรงกลางๆจะเป็นต้นยูคานะครับ เอาต้นยูคาออก ต้นยูคาก็จะประมาณนี้นะครับผม ฝั่งนู้นไม่ได้เอาออกนะครับ เพราะว่า ปกติแล้วตรงนั้นจะเป็นคันแทนานะครับ แต่ดันออกปีกายนี้ ดันออกให้เป็น อ่า ให้เป็นไร่เดียวกันนะครับ เป็นที่เดียวกัน ปรับให้เสมอกัน ต้น กระท่อมครับผม ใครอยากก็มาเด็ดเอาเลย อันนี้ก็กระท่อมเหมือนกัน ไม่เอาเครือออก เครือมันจะไม่รอดตาย เดี๋ยวบ่าวต๋อยจะพาเดินกลับแล้วนะครับ เพราะว่า เสียงฝนรู้สึกว่าเสียงฝนจะมาแล้ว อืม ก็เลยจะพาเดินกลับ ตรงนี้ ต้องใช้เกิดใหม่ครับตัวนี้ ต้นเล็กนิดเดียวนะครับ ต้นขนุนก็มีนะครับ พี่น้อง ขนุนก็มี นี่จะเป็นต้นขนุนนะครับ ปลาจะเยอะมากนะครับ ตรงนี้ปลา ตอนนี้เป็นที่สาธารณะนะครับ เป็นถนนสาธารณะนะครับ ผมยาวขึ้นไปนู่น จะเป็นถนนสาธารณะ โอเคนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้ เอาละครับ พาสำรวจแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้า จะสำรวจที่ตรงไหนอะไรยังไง เดี๋ยวติดตามบ่าวต๋อยกกอกเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ